Hi สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yoyond Channel วันนี้โยพาเพื่อนๆมาเที่ยวหาด Yai Nui beach วันนี้เราจะมาปิกนิกกันค่ะ เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกันดีกว่า วันนี้มาแบบสบายๆ <laughs> ว่างมากจะได้มาทะเลบ่อยมาก ถนนเส้นนี้ทางขึ้นไปแหลมพรหมเทพ ส่วนตรงนี้เป็นร้านอาหาร แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็น ทางไปหาดในหาน ง่ายๆ สบายๆ นี่ขับไปตรงนี้เลยไปหาดในหาน แต่วันนี้โยอยู่ที่หาดยะนุ้ย
เดี๋ยวเรา หาที่นั่งกันดีกว่า
หาดยะนุ้ยเป็นอีกหาดหนึ่งที่โยชอบมาก เป็นหาดเล็กๆ แต่บรรยากาศดีร่มรื่น เงียบสงบ สบายสบาย มีกิจกรรมให้เล่นเยอะเลย อย่างเช่น ดำน้ำ พายเรือคายัก พาย paddle board ราคาก็ถูกด้วย ดูนักท่องเที่ยวต่างชาติสิ พกเสื่อมาด้วย อ๋อ โยลืมบอกเพื่อนๆ ที่หาดยะนุ้ย ไม่มีเตียงผ้าใบให้เช่า เราต้องพก เสื่อหรือว่าผ้า เอามาไว้ปูนั่งเล่น หรือไม่ถ้าเพื่อนๆไม่มี ที่หน้าหาดก็มีบริการให้เช่าเสื่อนะ ราคาไม่แพง วันนี้โยพามาพักผ่อนแบบสบายๆ แล้วก็โยแวะซื้อ ข้าวเหนียวหมูทอดมาด้วย ร้านนี้อร่อย และก็มี น้ำลำไย ขนมปัง น้ำดื่ม และที่ขาดไม่ได้คือกาแฟ ฮ่าชื่นใจ และนี่ก็คือซองกันน้ำ นี่ก็พกมาด้วย เผื่อว่าอยากจะดำน้ำ และก็มีที่ขาดไม่ได้ ครีมกันแดด หมวกค่ะ <laughs> แว่นตา โอเค วันนี้อากาศดีมาก มีแดดแล้วก็น้ำนิ่ง เหมาะแก่การดำน้ำที่สุดเลย โยจะพาเดินไปดูน้ำที่หาดยะนุ้ยว่าใสขนาดไหน ไปกันเลยค่ะ
นี่สายที่หาด
ทรายละเอียด แล้วก็นุ่ม ดูสิคะ วันนี้ก็มีนักท่องเที่ยวเยอะอยู่นะคะ ส่วนมากก็จะมากันแบบครอบครัวแล้วก็มีเด็กๆมาด้วย และที่นี่เหมาะสำหรับเด็ก เพราะว่าหาดมันตื้นเด็กเล่นได้สนุกด้วย โอเคละ แบ้ ไปเล่นน้ำกันค่ะ ไปดำน้ำกันดีกว่า อากาศมันร้อนวันนี้ โอเค พร้อมแล้ว
ดูเช่าชูชีพด้วย <laughs> เมื่อกี้นี่ดำลงไปนิดเดียวเห็นปลาเยอะเลย มีแต่ปลาแบบสวยๆแปลกๆทั้งนั้นเลย ไซส์เยอะไซส์ M ไซส์ S
ร้านเช่าอุปกรณ์ก็ไม่แพง ถูกมาก 100 บาทเอง
โอเคได้แล้วขอบคุณค่ะ อ่ะ ได้แล้วชูชีพไปกันเลยตอนนี้ <laughs> <laughs>
ปลอดภัยไว้ก่อน Safety first ตามโยมานะคะทุกคน น้ำใสมาก น้ำใสจริงๆค่ะทุกคนวันนี้ นั่นไง นั่นไง เห็นละ ตัวปลา นี่แค่ดำตื้นๆเองนะนี่ ตื้นมากเลย ฮันแน่ จะไปไหนอะ มาเข้ากล้องให้เพื่อนๆดูหน่อยสิ นี่โยยังดำไปไม่ไกลเลยนะเนี่ย แค่อยู่แค่แถวชายหาดก็เจอปลาแล้วนี่ มันเหมาะมาก เหมาะสำหรับเด็กๆ มาดำน้ำฝึกดำน้ำกัน เห็นไหมอะ น่ารักจังเลย ไปต่อ ไปต่อค่ะ โห นี่ไง นี่ไง อยู่เป็นฝูงเลย นี่ไง เห็นไหมคะเพื่อนๆ ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าโยใช้โทรศัพท์ถ่ายภาพใต้น้ำ แล้วก็ตัวปลาส่วนมาก ปลาก็จะสีเหมือนกันกับ เขาเรียกว่าอะไรอะ ก้อนหินอะ สีคล้ายกันหมดเลย บางทีมันอาจจะแบบไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่ แต่ว่าปลาเยอะจริงๆค่ะ นี่ไง นี่ไง ตัวใหญ่ๆก็มีนะ พอจะเห็นภาพตัวปลาไหมคะเพื่อนๆ น่าเสียดายจัง ไม่ได้ดำลงไปลึกกว่านี้ เพราะว่าแบตโทรศัพท์จะหมดแล้ว ได้แค่นี้อะ ที่จริงปะการังก็มีนะ แต่ต้องดำลึกลงไปกว่านี้ แต่วันนี้แบตโทรศัพท์โยหมดแล้ว เฮ้อ เสียดายจัง เฮ้อ และอย่าลืม แวะมาเที่ยวภูเก็ตกันนะ ตอนนี้น้ำใสมาก ใสจริงๆ สำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมวิดีโอแล้วพบกันใหม่ในทริปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปเล่นน้ำกันนะคะ <laughs>